ครับก็สวัสดีนะนะครับ วันนี้ก็เช้าครับผมออกมาหาตีปลาข้างทางครับนี่ ก็หาตีตามหมายน้ำตื้นๆนะช่องคลองข้างทางครับเดี๋ยวมา ชมกันว่า จะมีตัวไหมครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกบยาง Super Frog นะครับนี่ รุ่นปลาป๊อกครับรุ่นเดอะเลย นี่ดู นี่ครับ โอเคเดี๋ยวลองดูครับ ไม่ได้เลี้ยงสาย น้ำมันลงเยอะนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า น้ำลงเยอะนะครับตอนนี้ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับโย เรียบร้อยครับเต็มปาก นี่ เต็มปากครับผม ช่อนนะครับใช้ ตอก <laughs> เข้าไปเต็มปาก ตัวมันกำลังกิน <laughs> ครับแล้วนะเดี๋ยวมาลองเป็นหมายนี้ดูนะครับ เมื่อกี้ตีอีกฝั่งหนึ่งไปแล้ว ได้มาตัวนะครับเดี๋ยวลองหมายนี้ดูใช้เหยื่อตัวเดิมนะครับปลาป๊อก สีเขียวครับผม โอเค น่าจะมีตัวเหมือนกันนะ มีตัวไม้เดียวน่าจะรู้เรื่องครับ นั่นไง นั่นไง โดนครับ ไสสวย ไสสวยครับ เต็มปากครับผม โอ้ขี้หมาครับ นี่นะครับ มาแล้วแต้มที่3ไปสวยเลย อุ๊ย หลุด เกือบอดกินครับ นี่นะครับ ไปสวยเลย น่าจะ3 ขีด 4 ขีด กัดปลาป๊อกสีเขียวเหมือนเดิมครับผม ตัวนี้ ฝากไว้ด้วย ครับผม เดี๋ยว มาลองดูหมายนี้ต่อครับ น่ามีตัวมาก เหยื่อเป็นตัวเดิมนะครับ ที่ใช้ปลาป๊อกสีเขียว โอเคมาดูครับเนี่ยมีน้ำขึ้นตรงนี้ ลองหยอดดู นั่นไง ครับนะวันนี้โดนอีกแล้วครับใสสวย เบิ่มเลย กัดไปเต็มปากเลยนะครับ ตัวที่4ครับผม ดูครับ ตื้นไป ดู เห็นไหมครับ ปลาป๊อกสีเขียวครับ อยู่ในคอ หมายข้างทางนะ นี่ โอเคสุดยอดมาก ได้ที่4แล้วครับวันนี้ ไว้ใจได้ครับปลาป๊อก โอเคฝากผลงานด้วยครับ สนใจเหยื่อก็ทักมาสอบถามกันได้ครับ โอเค
ไหนอะเมื่อวันสอบวันแรกหรือวันไหนวะ เด็กป.6